ขุดสระเด้อค่ะ ขุดสระ มันจะกลับแล้ว ขุดไร่นาค่ะพี่น้อง เอาไว้ท่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะคะ หน้าดินเขาเจ้าก็เอาไปขายนะคะ ผู้รับเหมาเขาเจ้าเนาะ เอาดินไปขาย แล้วก็เป็นไร่นาเนาะค่ะ นี่กำลังมา รถกำลังมา ก็สิตักใส่รถแก่หินนะคะ ถ้าเขาเจ้าเอาไปขายก็รถละสองร้อยห้าสิบ รถละสามร้อย หรือสามรถพันค่ะ แล้วแต่ขนาดของรถ ค่ะ รถกำลังมา ถอยต้นเข้ามาแล้วค่ะพี่น้อง ถอยดากเข้ามาแล้ว เทื่อที่สองค่ะพี่น้อง อ่า สอง เบิ่งว่าจักเทื่อสิเต็มรถเนาะค่ะเนาะ อ่า จกเข้าไป สาม สี่ค่ะพี่น้อง สี่เทื่อแล้ว เบิ่งจักจกนะคะ จักตักนะคะเนาะ จั่งสิเต็มรถ ห้า ห้านะคะพี่น้อง ห้าแล้ว น่าสิประมาณหก ค่ะ น่าสิประมาณหกก็น่าสิพอรถหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาเจ้าก็ไปขาย เขาเจ้าก็ไปขายรถละสองร้อยห้าสิบ สามร้อย ถ้าระยะทางไกลก็สามร้อยห้าสิบนะคะ หรือว่า บางหม้อง หกเทื่อพี่น้อง หกแล้ว เจ็ดค่ะพี่น้อง เจ็ดตักค่ะนี่ เจ็ดตัก แต่ตัวนี้เขาเจ้าอาจสิมันหลายเนาะค่ะ ถ้าขายอีหลีก็อาจสิแพงกว่านี้ แต่ว่าเขาเจ้ารับเหมาไปถมที่ ก็เลยใช้ปริมาณหลายจั่งบ่เสียเที่ยวเนาะค่ะ ก็เริ่มต่อแถวกันมาค่ะ รถสิบล้อ ประมาณหกเจ็ดตักเต็ม นี่ก็คันที่สองนะคะ คันที่สองก็ถอยก้นมาค่ะ คันที่สองก็เริ่มถอยก้นเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะพี่น้อง สี่แล้ว ห้า ห้าแล้วค่ะ ห้าแล้ว หก คันนี้หกแล้วค่ะพี่น้อง หกแล้ว เจ็ดคือกันค่ะพี่น้อง เจ็ดตักนะคะ ไปแล้วบาดนี้ นี่ก็คือขุดสระนะคะพี่น้องเนาะ นี่เด้ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ อ่า เอาไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลานะคะ เฮ็ดเป็นบ้านสวนเขาเจ้าค่ะ ปลูกต้นไม้รอบๆกันนะคะที่นี่เนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะ นำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันค่ะ